ทำไมវាชอบធ្ងន់ สูง ออกกำลังกายตอนเช้านะ
ออกกำลังกายตอนเช้านะคะแม่ๆ อ้าว กอดหน่อยเร็ว กอด อ่ะ อก
เอาลง
เอาเรื่องที่ ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายตอนเช้านะคะ
เอาลง เอาสูง เอาลง
นี่อ่ะ
เอาลงไหม เอา ยกสูง เอา
ชูๆ นะคะ ออกกำลังกายเสร็จก็มา up and down ให้คุณพ่อนะคะ
ลุกมา เอา ลุกมา เฮ้ย นี่